ครับสวัสดีครับผม SMP.BY.SD สดนะครับผมหรือบายเมธนะครับ
นะครับผมจะพาไปเที่ยววัดนี้อยู่ระยองครับผม วัดที่ผมเคยบวชมาแต่ผมก็ไม่ได้นั่นนะครับ สามร้อยกว่าปีนะครับผมวันนี้เนี่ย โบสถ์นี้สาม พระเจ้าตากเดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่ครับโบสถ์นี่สามร้อยกว่าปีครับ นี่ครับสิ่งในประเทศไทยเราหาดูครับ แต่คนนั้นไม่พามาเที่ยวครับพาไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสมาครับว่างๆผมจะนานๆผมจะมาสักทีนะครับผมเพราะว่าวัดนี้ผมก็เคยบวชอยู่นะไม่ใช่อะไร ก็เข้าบูรณะใหม่แล้วครับก็พากันไปเที่ยวกันได้นะครับวัดนี้อยู่ที่จังหวัดระยองครับผม ผมจำไม่ผิดนะวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะผมจำไม่ได้ครับ วัดอะไรวะ วัดราชบัลลังก์นะครับผมวัดที่พระเจ้า
ตาก
ยกทัพตีเมืองจันทร์
นะครับมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปสอบถามกับพระอาจารย์ที่เขาดูแลอยู่ ว่าเขาจะเปิดให้เที่ยวตอนไหนแต่วันปกติเราก็มาเที่ยวได้นะครับผมครับ ครับสามร้อยกว่าปีครับวันนี้ครับมาเที่ยวกันได้ครับนี่ครับ ต้นโพต้นนี้ก็ร้อยกว่าปีนะฮะอันนี้เป็นโบสถ์ใหม่ครับอันนี้อันเมื่อกี้คือโบสถ์เก่าสามร้อยกว่าปีครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาพระอาจารย์เขานะเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไว้แค่นี้ก่อนครับที่วัดนี้เยอะแยะครับ นะครับมาเที่ยวชมกันได้นะพามาวัดเข้าวาพามาเข้ามั่งครับไม่ใช่ไปเข้าแต่ผับบาร์ อ่างอย่าไปลงครับนี่มาวัดสบายใจกว่าครับ ครับเดี๋ยวจบไลฟ์สดไปแค่นี้ก่อนนะครับผมครับ